อ่า
ลูกพี่ดีเองเหรอ ว่าไงนะ เข้าไปแล้วไหนบอกจะมารับ ให้ทีหลัง
พี่จุ๋มนะคะ
น้องอะไรน้องอะไรชื่อน้องอะไรคนนี้ชื่ออะไรนะ
พี่จุ๋มค่ะพี่จุ๋ม น้องพี่จุ๋มค่ะ อ่าคนต่อไปค่ะ
เอาไปก่อนได้ไหม
อ่าใบเตยค่ะใบเตยไม่ใช่อาสยามนะคะใบเตยธรรมดาค่ะ
ไม่ทีละคนก็ได้ค่ะ
จะถ่าย
ให้หมูให้หมู
อ่าอันนี้มาหมูนะคะ อ่าว่าแฟน
เอาชิดชิดกันหน่อยค่ะชิดกันหน่อย
ฟ้าฟ้ามาทางเตยก็ได้คนนึงมันจะได้ส่งมาดูกันไหม
ไปค่ะ
เออเอ้ยชนกันแล้ว
กล้องไหนกล้องไหน
แต่พอยเท้านะ
ลูกลูก
หันลูกออกหันลูกออกเออ อ๋อนี่ของบ้านน้องมาตังขอบคุณบ้านน้องมาตังนะคะ
มาตังนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ อ่า ขอบคุณค่ะคนต่อไปค่ะ อีนางนุชค่ะนุชซ่าค่ะนุชซ่า
ซ่านะคะนุชซ่าค่ะ
นุชซ่าค่ะ
เต้นด้วย เออพอแล้วนะ
พอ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 
คนต่อไปที่จะให้ของน้องหญิงค่ะเชิญค่ะ อันนี้คู่แฝดค่ะโออุ้มค่ะ คู่
ทำไมตัวไม่เท่ากับพี่หนูสงสัย
สองพี่น้องค่ะคู่นี้
ทำไมพี่อ้วนกว่า
อ้าว
โอเคนะ
มีเครื่อง
ได้ไหมล่ะ
นี่ นี่ถังแก๊สกระปุกลูกนะ
คนต่อไปค่ะ
การใช้แฟนคลับด้วย
อ่าอุ้ยสวยจังเลย
เรียบร้อยค่ะ คิวที่สี่พันสิบห้าขึ้นเลยครับ
โอ้โห ได้กอดทุกคนเลยวะเนี่ยฮะ เอออันนี้ถุงเปล่ายัดนุ่นไว้นะครับ
นุ่นนุ่นมาถ่ายไงน้องไปนะ ถ่ายถ่าย นี่คนนี้คนนี้เดี๋ยวแป๊บนึงทำนี่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงตั้งกล้องไว้ก่อนนี่นี่เขาขึ้นแล้วเขาขึ้นแล้ว
ห้าสิบหกลูกแล้วลูกลงไหล
นี่เดี๋ยวเอายังไม่ขึ้น
ไปค่ะ พี่ปวดขาเดินไม่เป็นเลยอ่ะ
อ่ะมองมองกล้องนี้นะ
ดูเขาแหกตาล้มจริงไม่ได้ใช้
โอเค
stand-in ล้มจริงนะไม่ได้เอาขำนะเมื่อกี้ เหรอ ไม่มีล้มจริง ล้มจริงเลยไม่เอา stand-in เลยขาพันกัน อันนี้ชื่อน้องนะคะ น้องนุ่นค่ะ
น้องนุ่นบอลนั้นไม่ใช่พี่
นุ่นวรนุชไม่ใช่ค่ะ
ไปแถวยาวมาก นี่เดี๋ยวเราขึ้นขึ้นพร้อมกันด้วย บอกช่างบอกพี่เอาแบบไหนก็ได้ค่ะพี่
นี่
ประชดป่ะประชดป่ะ
คนต่อไปค่ะ
มองกล้องค่ะมองกล้องค่ะ
ค่ะ อ่าอีแก๊งกระโปรงฟ้าเชิญขึ้นพร้อมกันนะคะอีแก๊งกระโปรงฟ้า
เอ้ยน้องก่อนน้องก่อนนี่นี่น้องก่อนน้องก่อนลบลบทีหลัง น้องมาจากโคราชนั่ง โอ้ยขอบคุณ
โอ๊ยตบมือให้น้องหน่อยเร็ว
อุ้ยน้องมาจากโคราชขอบคุณ
ขอบคุณนะคะมาไกลมาก
ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณหลาย
เฮ้ย อันนี้มาจากไหน
ทัวร์รอหน้าโรงพยาบาลลูก
มีลูกแล้ว เฮ้ยมีอันยาด้วยอ่ะ มันเกี่ยวอะไรอ่ะ มีมันยาด้วยอ่ะ
ดังแล้วปูทางไว้ก่อนพี่เอบอก
มันเกี่ยวอะไรอ่ะ น้องเขาชอบ อ๋อ นี่โตขึ้นมาต้องสวยเหมือนหญิงเลยอ่ะ ดูดดูดนิ้วไง
ดังกว่าหญิง
เอาพี่หญิงมองกล้องน้องหน่อย เลย เอาถุงออก
ถุงออกไปเลย
เออรำคาญเออ อันนี้ขอถ่ายเก็บไว้ฉันด้วยนะ
ลูกลูกฉันใช่ไหม ลูกฉัน
อยู่กรุงเทพวันนี้อยู่กรุงเทพ เฮ้ยไม่ใช่แล้วเลอะเทอะนะ
ปากเขาติด
ติด ก็เก่งขวัญเลยถ้ามีตังค์อ่ะก็เก่งขวัญ ไม่จริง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 
อ่าคนต่อไปค่ะ
แล้วโทรศัพท์ขวัญอยู่ไหน
พริชค่ะพริช
โทรศัพท์อยู่ไหน
ลูกสวย
โทรศัพท์อยู่ไหน โอ้ยคนนี้มาจากไหนนะ
แอล อี
น้องจังหวัดไหนอะ น้องจังหวัดหลักสี่
ไม่ใช่มาจากสุพรรณ
จังหวัดหลักสี่ จังหวัดดอนเมือง เออจังหวัดหลักสี่
ว้าว
หลักสี่ดอนเมือง
ที่จะให้ของขวัญน้องหญิงมีอีกไหมคะ
รังสิต นั่นไง นั่นไง นั่นไง
อ๋ออ้าวบิว
น้องบิวโบท็อก
อะไรวะข้างใน
เชิญนะคะเชิญนะคะแล้วเดี๋ยวน้องคนอื่นแล้วเดี๋ยวเราให้ถ่ายรูปคู่กับน้องหญิงค่ะแต่ขอมอบของก่อนนะคะ
อ้าวต่อแถวค่ะต่อแถวทำไมเราให้แม่คนอื่นก่อนแล้ว
ขึ้นได้เลยค่ะอ้าว
เออเชิญ เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญ
เชิญค่ะ
ไหนวะ คนที่ใส่เสื้อ
มาเลยมาต่อแถวนี้เลยมาเลยเดินเข้ามาเลยค่ะ
โอ้ย
ใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อย กดได้ เอาแล้วไม่ให้เหรอ ให้กี่อันน่ะ เดียว สองอันเลย เดี๋ยวก็ได้กลับบ้านกันเอง เอาค่ะ คนต่อไปคนต่อไป
ถ่าย ใครถ่าย กล้องน้อง กล้องนี่กล้องนี่
ได้อยู่ท่าเดียวอะ เขาไม่เปลี่ยนอ่ะ
แตงกวาแตงกวา
แตงกวากับแตงอ่อนค่ะ แตงกวากับแตงอ่อนนะคะ
เขาบอกว่า
คนต่อไปเชิญค่ะ คนต่อไปเชิญค่ะ
เอาคนต่อไปคนต่อไปค่ะเชิญเชิญ พูดดีๆหน่อยได้ไหม คนต่อไปเชิญค่ะ โอเคเอาใหม่
เชิญเชิญเชิญ
เอาคนต่อไปเดี๋ยวอันนี้ก่อนเสียเวลาเสียเวลา
อ้าวปิดทำไมอ่ะ เฮ้ยใครพูด
ถ่ายรูปหน่อยนะเผื่อเสียเผื่อไม่ไม่ชัด ชัดด้วยเลย
สวยฝั่งเดียว สวยฝั่งเดียว
จะไปอ่านที่บ้านได้ไหมอ่ะ เอาคนคนต่อไปค่ะ ไม่ใช่เดี๋ยวเราเถอะแล้ว อายอ่ะอายทำไมอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ลูกกูอ่ะโอ้
ถ่ายเสร็จแล้วเนี่ย
แล้วเราจะทิ้งกันทำไมอ่ะ คนต่อไปค่ะ ตลกไงตลกเราต้อง
จากจันทบุรี
อ่าจันทบุรีค่ะ ของกินนะของอะไร ของกิน คนต่อไปเชิญนะคะ
อยู่ด้วยกันได้
สระบุรีแล้วก็มันแล้วไปเลย
พี่นินกลัวอะไรอ่ะพี่หญิงไม่กัดหรอกแหม
กอดได้นะกอดได้นะกอดได้นะ
ต่อไปค่ะ
ชอบแบบ ชอบตัวแบบ
ไปไปนู่นก่อนดีกว่า
ต่อไปน้องเมย์ค่ะ
อันนี้สระบุรีสระบุรี
อันนี้มาจากสระบุรีนะคะ
สระบุรีเร็วกว่าแม่แล้วไป
ต่อไป เอาอันนี้หลบหลบหลบทหารมาหลบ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 
ทหาร
ทหารหลบ
หนึ่งสองสามเออหนึ่งสองสามเออหนึ่งสองสาม
แฟนคลับทุกอาชีพ หมดยังเอ่ย
ทหารเพื่อประชาชนจริงๆเลยเนี่ย
ของของที่จะมอบให้หมดยังคะ
ของค่ะของของ
มีไหมคะ
ของที่บ้าน
อันนี้อันนี้บ้านน้องจุ๊บจิ้ง
อ๋อของบ้านจริง
น้องจุ๊บจิ้ง
พี่เอ๋แม่พี่เอ๋ไปถ่ายรูปออกหน้าออกตาบ้างไหม
เออตามตาม
อันนี้ของบ้านน้อง
มีการช่วยด้วยนะ
แล้วก็ หมดเลยหมดเลย อันนี้ของน้องแฟนคลับที่เขากลับไปแล้ว ถือไว้ให้เขาเห็นของ
ถ่ายรูปดิ เกปะเนี่ย บ้านเกตเหรอ
อย่าแกล้ง อย่าแกล้งทุ่ง อ่ะ อ๋ออ่าได้ได้ได้
อ๋อถ่ายเดี๋ยวก็ส่งให้น้องมาตัง
เดี๋ยวส่งให้บ้านมาตัง
ส่งให้ตังฮะ
ใช่ก็กล้องไหนอ่ะ
กล้องไหน
ลุกลุกลุกถ่ายหน่อยเดี๋ยวพี่ส่งให้
หัวใจเต้น
หัวใจเต้นรัว
ให้ตังเกิดวันไหนนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะร้องอื่นจะได้ถ่ายรูปคู่
อ๋ออีกนาน
หญิงมีงานต่อ
เขามีงานต่อ ที่ไหนอะคะ
ไม่บอก
มันเป็นงานปิดอ่ะ
งานปิด
เอาแล้วเราไม่ใช่ไปเดี๋ยวเราถาม
ปิดอะไรปิดปิดทองลูกนิมิตเหรอ
ใช่ใช่ แล้วปิดจะเข้าไง
ถ่ายรูปกับบ้านมาตัง
เนี่ยเขาให้แล้วเนี่ย
มากเลย
โอ๊ยไม่ไหวแล้ว ไปงานร้องเพลง
โอ้ตลอดเลย
ฉันเห็นเท้านะ
เห็นเท้านะขอเห็นเท้าของขวัญนะขอเห็นเท้า
ไม่เอา
ทำไมอะ
น่าเกลียด
แล้วเขาไม่ได้มองเห็นนี่
ต่อไปขอขอ น้องน้องที่ทำเค้กอะค่ะ ขอถ่ายรูปคู่กับน้องหญิงหน่อยค่ะ เค้กอันนี้เป็นของแฟนคลับทำนะคะ
กลับนะคะ ไม่ได้ส่งพัน
ออกแบบดีไซน์กันเองค่ะ เดี๋ยวขอเชิญบนเวทีค่ะ อีแก๊งกางเกงฟ้าค่ะ เชิญค่ะ
ลงพงฟ้าได้ปะเออได้ใส่รองเท้าได้
อ้าวไม่ขึ้นมาเหรอ
ไม่เกี่ยว
เชิญน้องย่าด้วยค่ะ เพราะน้องย่าสมทบทุน
น้องย่าน้องย่าให้หนึ่งพัน
กับเรามาด้วยค่ะแล้วก็น้อง น้องเบนเชิญค่ะ แล้วก็มีน้องอะไรอีกคนนึง ที่มาเชิญค่ะ เชิญค่ะ
เห็นปะ
น้องที่อีกคนนึงอ่ะที่ ที่สมทบทุนทำเค้กกับพี่อะค่ะ
ดูกล้องก่อนไหมก่อนพี่พูดข้างล่าง
พี่ที่สมทบทุนทำเค้กอะค่ะ ขอเชิญบนเวทีด้วยค่ะ
เนี่ยมีมีมีใครก็สมทบคนนึง
ขอเชิญ ที่สมทบทุนมานะคะ ที่มาให้พี่ที่หน้างานนะคะด้วย แล้วก็พี่จำไม่ได้คนหนึ่งที่ที่ ที่ที่สมทบทุนทำเค้กอะค่ะที่หน้างาน
มองกล้องดิ
เชิญค่ะ
เอายังคะ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
กล้องไหนกล้องไหนสนุกนะสนุกสนุกกล้องสนุก เย้ เออหนึ่งสองสามเย้นะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเย้
น้องๆที่อยากถ่ายรูปกับน้องหญิงเชิญบนเวทีเลยนะคะ เดี๋ยวน้องมีงานต่อค่ะ
เอาใครอยากถ่ายรูปคู่เหรอ
เชิญเลยค่ะเซลฟี่จะเซลเดียวเลยก็เชิญเลยค่ะ